อืม สีนวล <laughs> นอนให้น้องนอน
มันอยากนอน
อืม เอาพุงให้น้องนอนน่ะ ดูน้องนอน น่ารักเชียว ดู หลับปุ้ยอุ่นเลย พุงน้อยๆอุ่นมากเลย จะต้มยำเอ้ย พี่พวงกินอะไรครับ
มากน้อย
มาม่าช่องน้อย อืม
หมดแล้วจะซดอยู่แล้ว
จะสดอีกแล้ว โอ้โห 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 วันนี้กินสี่กี่ซอง สามซอง โอ้โห อือหือ ยกสด อือหือ โอ้โห
มันไม่หมดเป็น
กินจะหยดสุดท้ายเลย โอ้โห ไม่เหลือให้เจ้าสีนวลเลย
เหลือ
อือหือ เกลี้ยงเลย อือหือ อร่อยจัด
มีหมดแล้ว
เนาะ โอ้โห เกลี้ยงเลย เก่งมากลูก